นมัส
สรรเสริญพระเจ้า
เข้ามาอธิษฐาน ถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าสูงสุดในเช้าวันใหม่นี้
เอเมน
และให้ทุกคนอธิษฐานว่า
เอเมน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 
ต้องการอะไรกับพระเจ้าเราก็อธิษฐานได้หมด เพราะพระเจ้าเป็นความหวังของเราเป็นที่พึ่งของเรา
เอเมน
ฮาเลลูยา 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 สาธุการแด่องค์พระเจ้าสูงสุดพระองค์พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่
เอเมนเอเมนเอเมน เอเมน สรรเสริญพระเจ้าสาธุการแด่องค์พระเยซูคริสต์ขอยกย่องพระนามของพระองค์
พระองค์พระเจ้าข้าเราทั้งหลาย เป็นลูกของพระองค์ระลึกถึงพระคุณพระองค์เสมอ
ขอพระองค์เมตตา ให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย
เราได้เข้ามาใกล้พระองค์ได้มาอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า
ที่จะได้เห็นพระสิริขอพระสิริของพระองค์เทลงมาในชีวิตของเรา
พระองค์พระเจ้าข้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงรักข้าพระองค์
ขอบพระคุณ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระคุณความรักยิ่งใหญ่
อย่างล้นไหลพระองค์พระเจ้าข้าขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย
ต่อข้าพระองค์ทั้งหลายที่เป็นบุตรของพระเจ้าที่เป็นบุตรของพระองค์ข้าแต่พระเจ้า
ที่จะตอบแทนพระคุณของพระเจ้า ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเชื่อฟัง
ในนามพระเยซูให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เห็นได้พบกับพระสิริของพระองค์
และให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะปฏิบัติตาม
ได้พบกับการทรงเปิดเผยการสำแดงขอพระองค์เมตตา
พระดำรัสสั่งดำรัสสอนของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะมีแนวทางในการเดินติดตามพระเจ้า
ในพระนามพระเยซู ฮาเลลูยา
พระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเจิมโปรดนำชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย
เยมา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 เชเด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  เยมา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 ขอพระองค์ทรงสอนเรานำเรา
ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย
ที่เราจะได้ไปพบที่เราจะได้พบกับความบริบูรณ์ของพระองค์
อยู่ในแผนการของพระเจ้า นำเราไปถึงแผ่นดินใหม่ฟ้าใหม่ที่พระองค์
ที่เราจะได้พบกับความยิ่งใหญ่ของพระองค์กับพระสิริของพระองค์ในนามพระเยซู
จัดเตรียมไว้แล้วสำหรับข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์
เยซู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 เอ เมนเอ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 เมน
ในนามพระเยซูอาเมน ฮาเลลูยา
เอเมนเอเมนฮาเลลูยา
พี่น้องให้เราอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซูเจ้า
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า
เราทั้งหลายขอบพระคุณพระเจ้า
เราทั้งหลายขอขอบพระคุณ
ทุกวันทุกเวลาเราทั้งหลายระลึกถึง
พระองค์ที่ทรงเมตตาเราที่ทรงเปี่ยมด้วยความรักความเมตตาที่ดีต่อเรา
พระคุณของพระเจ้าอยู่เสมอ พระองค์ทรงปกคลุมข้าพระองค์ด้วยพระคุณความรักของพระเจ้าพระเจ้าทรงดูแลเรา
ที่ทรงอวยพระพรความอุดม สมบูรณ์ เลี้ยงดูเราประทานเครื่องนุ่งห่มประทานสิ่งดีให้กับเรา
ทุกอย่างพระองค์พระเจ้าข้า ถ้าไม่มีพระองค์ชีวิตของข้าพระองค์
เราขอขอบพระคุณพระองค์ ขอบพระคุณ
ไม่รู้จะเป็นเช่นไร
พระองค์ที่
พระองค์พระเจ้าข้า
ทรงรักเราขอบพระคุณ
พระองค์ทรงล้างหน้านำทาง
สำหรับความรักขอบพระคุณพระเจ้า
ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายพระเจ้าผู้ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆ
ฮาเลลูยา เยซูเยซูเยซู เอเมนเอเมนเอเมน
โอ้พระองค์พระเจ้าข้าขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย
ขอบคุณพระองค์ที่ทรงแสนดีต่อเรา แสนดีต่อบุตรทั้งหลายของพระองค์
ที่จะติดตามพระองค์ไม่ว่าข้าพระองค์จะอยู่ณสถานที่แห่งนี้หรืออยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหนก็ตาม
พระเจ้าข้า ขอบคุณในนามพระเยซู ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา
พระองค์พระเจ้า
เอ
พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยเสมอกับข้าพระองค์ทั้งหลาย
เมนเอเมนเอเมนเอเมน สรรเสริญพระเจ้า
ข้าพระองค์สรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้า
ขอบพระคุณสำหรับพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์
สำหรับพระคุณอันยิ่งใหญ่นี้ในนามพระเยซู
ขอขอบพระคุณพระองค์ และสรรเสริญพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์พระนามอันเมตตาของพระองค์ขอบพระคุณในนามพระเยซู
อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พี่น้อง เรามีความสุขความยินดี ในเทศกา
เอเม น
ลคริสต์มาสเนาะ ก็ให้เราอธิษฐานด้วยกันในวันคริสต์มาสที่จะถึงอาทิตย์หน้านี้ ข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซูเจ้าเราทั้งหลาย
เอเมนข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงประทาน
ขอบพระคุณพระเจ้าที่เราทั้งหลายมีความ
เทศกาลแห่งความชื่นชมยินดีเทศกาลแห่งสันติสุขให้กับเรา
รู้สึกยินดีมีความปลาบปลื้มปิติ
ในเทศกาลคริสต์มาส
เป็นล้นพ้นภายในจิตใจเพราะเรารู้ว่า
ที่จะถึงนี้ ขอพระองค์อวยพระพรเรา
พระองค์ทรงเสด็จมา
ที่เราจะชื่นชมยินดี
ให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย
ที่เราจะชื่นชมยินดีอยู่ตลอดเวลา
ทรงได้จัดเตรียมงานต่างๆมาต้อนรับพระองค์เฉลิมฉลองวันคริสต์มาสพระองค์พระเจ้าข้า
อยู่ในชีวิตของเรา ขอพระองค์อวยพระพร สำหรับ โลกสำหรับ
ข้าพระองค์ทั้งหลายมีความตื่นเต้นเป็นล้นพ้น
ทุกประเทศอวยพระพรประเทศไทยที่จะเป็นประเทศแห่งการเฉลิมฉลอง
เมื่อรู้ว่าวันคริสต์มาสจะมาถึง
ร้องเพลงคริสต์มาสชื่นชมยินดีข้าแต่พระเจ้า
พระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะพร้อมใจกันร่วมกัน
ขอบพระคุณ พระองค์ขอบพระคุณที่ทรงประทานพระบุตรพระกุมารเยซู
ต้อนรับพระองค์พระองค์พระเจ้าข้าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม
ขอบพระคุณที่ทรงประทาน วันแห่งความรื่นเริงวันแห่งความชื่นชมยินดีให้กับเรา
ที่จะต้อนรับงานวันคริสต์มาสที่จะถึงนี้
พระเจ้าขาขอพระองค์อวยพร ในเทศกาลคริสต์มาสนี้ที่จะเห็นดวงวิญญาณของผู้คน
และขอพระเจ้าอวยพระพรสำหรับ ผู้คนมากมายที่จะมาร่วมในงานครั้งนี้ด้วย
อีกมากมาย ได้มารับความรอดได้มารับของขวัญจากสวรรค์
ขอให้มีผู้เชื่อใหม่ผู้สำคัญ ที่จะเกิดขึ้น
จากพระบิดาได้มารับความรอดในองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าขาขอพระเจ้าอวยพระพรในคริสตจักรแห่งนี้
ใน ทั้งหลายท่ามกลาง คริสตจักรภูสิงห์แห่งนี้พระองค์พระเจ้าข้า อธิษฐานขอบพระคุณในนามพระเยซู
อวยพระพรในบ้านของคนเหล่านี้
เอ เมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
ให้กับพี่น้องทุกคน ที่จะได้รับพระพรได้
ขอบคุณพระองค์
รับพระคุณมากขึ้น
ฮาเลลูยา
ในนามพระเยซูเอเมนเอเมน
ให้เราอธิษฐาน ที่เราจะไม่เหมือนเด็กอีกต่อไปแต่เราจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
เอเมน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 
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
สาธุการแด่พระเจ้าเราทั้งหลายสรรเสริญเราขอบคุณพระองค์
สาธุการแด่พระเจ้าพระเยซูทรงโปรดเมตตา
ที่เราเป็นลูกของพระเจ้า
พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดสร้างข้าพระองค์ให้เป็นผู้ใหญ่
ข้าพระองค์ทั้งหลายปรารถนา ที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่จะไม่แสดงอาการเด็กอีกต่อไปพระองค์พระเจ้าข้า
ให้ เติบโต ให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ทางด้านความรู้ทางด้านความคิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาสติปัญญา
ขอพระเจ้าทรงสร้างเราทั้งหลาย พระองค์พระเจ้าข้าให้เรามีชีวิตที่เข้มแข็ง
ขอพระองค์เมตตาเราขอพระองค์ประทานให้กับเรา
มีชีวิตที่แข็งแกร่งมากกว่าเดิม
ขอพระองค์สร้างเราสอนเราขอพระองค์เมตตาที่เราจะเติบโตมีความรู้ถึง
พระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงสร้างเราทั้งหลาย
พระบุตรของพระองค์มีความรู้ถึงความไพบูลย์ของพระองค์พระเยซูเจ้าขา
ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเติบโต เดินกับพระเจ้าเราทั้งหลายรู้ว่า พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรักและพระเจ้า
ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเมตตาเราสร้างเราให้เป็นยินดีให้เป็นภาชนะที่สะอาดขอพระองค์เมตตาเราด้วย
ผู้คอยดูแลเราตลอดเวลา โอ้พระองค์พระเจ้าข้าขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมที่จะถวายแก่พระองค์ขอให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นที่พอพระทัยพระองค์
ชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ที่พระองค์จะทรงกระทำกิจภายในตัวเรามากขึ้น ที่เราจะเชื่อฟัง ที่เราจะไม่เป็นเด็กที่จะ
เป็นที่โปรดปรานแด่พระเจ้าสูงสุด
งอแงที่เราจะเชื่อฟังพระองค์
พระองค์พระเจ้าข้า
ข้าแต่พระเจ้า
อธิษฐานในนามพระเยซูอาเมน
ขอบพระคุณในนามพระเยซูคริสต์เจ้า ฮาเลลูยา
พี่น้องให้เรา เป็นคนหนึ่งที่จะมีใจอ่อนน้อมอ่อนโยนอ่อนสุภาพ
เอเมนเอเมนเอเมน
ฮาเลลูยาข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซูเจ้าขอพระเจ้าอวยพรให้จิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย
สาธุการแด่พระเจ้า ในนามพระเยซูขอพระองค์ประทาน หัวใจแห่งการเชื่อฟัง
ที่จะอ่อนน้อมถ่อมตน
หัวใจที่อ่อนละมุน
และข้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะน้อมนำ
หัวใจที่อ่อนโยนหัวใจที่ถ่อมลง
พระคำของพระเจ้ามาพัฒนาชีวิตพัฒนาจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลาย
ขอพระองค์เมตตา ในนามพระเยซูขอพระวิญญาณทรงโปรดเมตตา ขอพระองค์ทรงโปรด
ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเต็มเปี่ยมด้วยคุณธรรมเต็มเปี่ยมด้วยความ
เมตตาชีวิตของเรามากขึ้น ที่เราจะเป็นเหมือนกับพระเยซูที่เราจะเป็นเหมือนกับพระเยซูที่พระองค์ทรงเป็นความรักเป็นความ
ชอบธรรมที่มาจากพระเจ้า พระองค์พระเจ้าขอให้คุณลักษณะเหล่านี้เกิดขึ้นท่ามกลางจิตใจจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลาย
อ่อนสุภาพในนามพระเยซู เยซูคริสต์เยซูชาวนาซาเรต ฮาเลลูยา
โอ้พระบิดาพระเจ้าเราคาดหวังกับพระองค์
เยซูเยซูเยซู เยซูเยซูมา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 
ปรารถนาชีวิตที่สะอาดปรารถนาชีวิต
อีมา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 
ที่จะสรรเสริญพระเจ้า
ฮาเลลูยาขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซู
ขอบพระคุณพระเจ้าในนามพระเยซู
เอเมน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 
อาเมน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ พี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่อ คนมากมายเนาะที่อยู่ในอำเภอภูสิงห์นี้
เอเมน
เขายังไม่พบพระคุณพระเจ้าให้เราอธิษฐานเผื่อ
เอเมนเอเมนเอเมน
คนเหล่านั้น ข้าแต่พระบิดาขอพระเจ้าทรงรักทรงเรียก
ข้าแต่พระเจ้าในนามพระเยซู ขอพระองค์ปลดปล่อยพันธนาการ
ชาวอำเภอภูสิงห์และคนในละแวกนี้พระองค์พระเจ้าข้า
โซ่ตรวน โซ่ตรวนที่พันธนาการขอพระองค์ปลดปล่อยเปิดเรือนจำ
ที่เขาจะมาร่วมนมัสการมาร่วมสามัคคีธรรม
ขอพระองค์นำพาดวงวิญญาณ
ในคริสตจักรมาสรรเสริญนมัสการพระเจ้า
ขอพระองค์นำพาผู้คน ให้ได้มารู้จักกับพระองค์ได้มารับความรอดได้มาต้อนรับพระองค์เป็นพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ดีเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ที่ยกโทษอภัยบาปให้กับเขาได้
ให้เขาได้ยินข่าวดีข่าวประเสริฐของพระองค์ เนื่องในงานวันคริสต์มาสนี้จะเห็นผู้เชื่อใหม่ผู้สนใจเกิดขึ้นท่ามกลางในงานเทศกาลนี้ด้วย
ขอพระองค์เมตตาอวยพระพรด้วยพระเจ้าขาที่จะเห็น
พระองค์พระเจ้าข้า พระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้า
คนในอำเภอภูสิงห์นั้นที่จะได้กลับใจใหม่มาหาพระองค์
เราก็พระนิเวศคริสต์มาสมาถึงแล้ว เราอยากได้ผู้คนมากมายมาร่วมนมัสการ
ที่จะได้ต้อนรับพระองค์เป็นพระเจ้าที่จะได้รับความรอดที่จะได้รับการอภัยบาปพระเจ้าขา
มาร่วมรับใช้ในสถานที่แห่งนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรสำหรับเก้าอี้ยังว่างอยู่จะมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามา
พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความรักเป็นพระเจ้าแห่งพระกรุณา ขอพระองค์เมตตาด้วย ในนามพระเยซูที่อำเภอภูสิงห์จะไม่เหมือนเดิม
ร่วมนั่งเก้าอี้เต็มล้นในคริสตจักรนี้ พระองค์พระเจ้าข้า
ท้องฟ้าที่อำเภอภูสิงห์จะเปิดออกหัวใจของคนในอำเภอภูสิงห์จะหิวกระหายต้องการที่จะรู้ความจริงต้องการที่จะค้นหาชีวิตหลั
ขอพระเจ้าทรงรักทรงเรียก ขอพระเจ้าทรงเชื่อมใจ คนมากมายที่ยังไม่พบพระเจ้า ให้เขามารู้ ด้วยชีวิตของตนเองที่เขาจะไม่พลาดทางแห่งความรอดพระองค์พระเจ้าข้าอธิษฐานในนามพระเยซูเจ้าอาเมนฮาเลลูยา
งความตายขอพระองค์เมตตาช่วยเหลือในนามพระเยซูขอพระองค์เมตตาเด็กๆวัยรุ่นทุกคนที่จะหลุดพ้นจากยาเสพติดจากสิ่งล่อลวงต่างๆในนามพระเยซูเอเมน
เอเมนฮาเลลูยา ให้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับ กิจกรรมในการงานที่เราจะ ร่วมกันเฉลิมฉลองอาทิตย์หน้านี้จะมี การเล่นเกมอะไรต่างๆ แล้วก็มีการแสดงอะไรเนาะ
เอเมน
ให้เราอธิษฐานร่วมกัน ข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซูเจ้า
ข้าแต่พระเจ้าในนามพระเยซูในงานคริสต์มาสที่จะจัดขึ้นขอพระองค์ทรงโปรดสถิตอยู่ด้วยและขอพระองค์ทรงโปรดกระทำกิจภายในเรา
อธิษฐานเผื่อกิจกรรม ต่างๆที่เราทั้งหลาย ได้ร่วมแรงร่วมใจร่วมกันรับใช้
ที่จะ
เพื่อถวายเกียรติพระเจ้าใน
ถวายเกียรติแด่พระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดประทานขอพระองค์ทรงโปรดจัดเตรียม
การแสดงต่างๆขอพี่น้องร่วมแรงร่วมพลังร่วมมือกัน
สำหรับทีมงานสำหรับ
พระองค์พระเจ้าข้าขอพระองค์ทรง
คำเทศนา ก็จะเป็น
ทำ ในสิ่งที่ดีงามทำในสิ่งที่ถูกต้อง
การเปิดเผยสำแดงขอพระองค์เมตตาเจิม
เพื่อถวายให้แก่พระเจ้า
ผู้นำโปรแกรมต่างๆเจ
ขอให้ทุกคนมีคิวามสุขรื่นเริง
มโปรแกรมต่างๆทุกโปรแกรมที่จะได้
ทุกคนทั่วหน้ากันทุกคนพระเจ้าข้า
รับกำลังใหม่
ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่ได้ร่วมแรง
พระเจ้าขา ในนามพระเยซู
ร่วมพลังร่วมการรับใช้
เยซูเยซูเยซูขอพระองค์จัดเตรียมงบประมาณที่จะมาทำด้วยพระเจ้าขา
ให้การงานของพระเจ้าสำเร็จผล ผ่านชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่เราทั้งหลายเห็นคุณค่าที่จะถวายแก่พระองค์
ในนามพระเยซู ฮาเลลูยาฮาเลลูยาเอเมนเอเมนเอเมน
ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน ให้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับโปรแกรมวันนี้และตลอดทั้งวันขอพระเจ้าทรงอวยพรอวยพรเรา
เอเมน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  ฮาเลลูยา
ให้เรา พระเจ้าได้รับพระพร
พระบิดาเจ้าขาในนามพระเยซูคริสต์
ข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซูเจ้า
พระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าขาขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเป็นประธานขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราในการ
ขอพระเจ้าอวยพระพรให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะ มีหน้าที่
นมัสการพระองค์
ทำโปรแกรม
ในวันนี้ขอ เราจะได้พบกับพระองค์และขอพระองค์ทรงโปรดประทานพระพร
ต่างๆที่ต้องรับผิดชอบพระองค์พระเจ้าข้าขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย
สิ่งดีให้กับเราพระพรสิ่งดีที่พระเยซูทรงกระทำให้กับเราแล้วเพราะพระเยซูทรงรักเราพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าที่รักเรา
มีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า ที่ดำเนินหน้าที่ของตนเอง ให้ดีที่สุด ที่ออกมาจากส่วนลึกของจิตใจจากจิตวิญญาณและความจริงขอพระเจ้า
ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซู ฮาเลลูยา
สถิตอยู่ด้วยทุกโปรแกรมที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ช่วยกัน
เอเมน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  สรรเสริญพระเจ้า เอเมนเอเมนเอเมน
ถวายให้แก่พระองค์ในเช้าวันใหม่นี้
อาเมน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 
ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซู
เอเมนเอเมนฮาเลลูยาขอบพระคุณพระองค์ขอบพระคุณในนามพระเยซู
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้านะคะก็
เอเมน
ช่วงเวลานี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วก็ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะขอพระเจ้าทรงนำเราในวันนี้ในการที่เราจะถ่อมใจของเราในการที่จะ เรียนรู้และรู้จักน้ำพระทัยของพระองค์ในวันนี้ให้เราพึ่งพาในพระคุณความรัก ความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อเราอยู่เสมอไปและจะมีตลอดไปนะคะก็ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพี่น้องทุกคนในวันนี้นะคะวันนี้ก็หนาวนะคะก็ขอบคุณสำหรับอากาศหนาวนะคะขอบคุณสำหรับ
เอเมน
ที่เราไม่เจ็บป่วยนะคะความเจ็บป่วยจะไม่มีสิทธิ์มีส่วนในร่างกายของเรานะคะก็ขอพระเจ้ารักษาพี่น้องที่มีอาการเจ็บป่วยทุกอย่างในวันนี้จะได้รับการรักษาที่มาจากพระองค์นะคะ
เอเมน เอเมน
ช่วงต่อไปก็ สายนิดนึงนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก็ จะมาแบ่งปันในบทเรียน BSC 201 ในบทเรียนที่ 9 ต่อจากอาทิตย์ก่อนนะคะก็ก่อนอื่นเราจะขอพระเจ้าเมตตาทรงนำเราในการที่จะเรียนรู้พระวจนะคำของพระองค์ให้เราเข้าใจและศึกษา
เอเมน
ให้รู้ข้อล้ำลึ ว่าพระคัมภีร์ทุกตอนมีกี่บทมีกี่บทแล้วก็เราจะเรียนรู้ว่า พระคัมภีร์ใหม่มีกี่เดิมพระมีกี่เล่มพระคัมภีร์เก่ามีกี่เล่มนะคะก็ให้เราที่จะศึกษาเรียนรู้กันนะคะเพราะว่า บางทีเราอาจจะได้ตอบคำถามกับเพื่อนบ้านหรือตอนเราไปประกาศข่าวประเสริฐนะคะว่าพระคัมภีร์มีกี่เล่มต่อไปนะคะก็ให้เราที่จะศึกษาและเรียนรู้ให้เราที่จะมีโล่มีอาวุธที่ใช้การได้ตลอดเวลานะคะให้เราที่จะเรียนรู้จากพระวจนะคำของพระองค์นะคะ ฮาเลลูยาสาธุการแต่พระเจ้าพระบิดาวันนี้ลูกอธิษฐานโมทนาพระคุณขอพระเจ้าเมตตาทรงนำในการที่ลูกจะศึกษาพระวจนะคำของพระองค์เรียนรู้จากพระคัมภีร์ทุกบททุกตอนในวันนี้ให้เราที่จะทรงเข้าใจและที่จะศึกษาใฝ่หาความรู้รักในพระวจนะคำของพระองค์ให้เรามีความเข้าใจและศึกษาใคร่ครวญอย่างถ่องแท้ให้เรารู้ข้อล้ำลึกทุกสิ่งทุกอย่างที่ พระองค์ได้ทรง เขียนไว้บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ทุกเล่มทุกตอนขอพระเจ้าเมตตาที่จะให้ลูกได้ศึกษาเรียนรู้และขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังสติปัญญาที่มาจากพระองค์ในวันนี้ด้วยความ ลูกที่ถ่อมใจลงที่จะให้พระองค์เข้ามาอยู่ในชีวิตและ รับใช้ในวันนี้ก็ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรและให้ลูกที่จะพึ่งพาในพระองค์และขอบคุณพระองค์ในวันนี้ที่เรามีกันและกันตลอดไปขอบคุณในความรักของพระองค์ฮาเลลูยาลูกอธิษฐานโมทนาพระคุณสรรเสริญพระองค์ในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้านะคะแล้วก็ บทเรียนต่อไปนะคะข้าพเจ้าก็จะ